ขึ้นเร็วไหม
ฮะ
ขึ้นเร็วไหม
โอ้อย่างเร็วเลยนะดู พูดเลยอ่ะ30 บาทเลยว่ะ
เอา นี่ค่ะ ทีมงาน ได้จันเจ้าเอมาช่วยนะคะ ประสาทมาทำ
เอาไปหายตัดยังอ่ะ
เกี่ยวกับคอมแอร์นะคะ
ตัดแล้ว
ฮะ
ตัดแล้ว
ปิด
ตัวตั้งน้ำแข็งหรือเปล่า
โอ้ยตั้งแค่นี้แหละ
<laughs> ดู
เดี๋ยว ผมต้อง
นี่ค่ะ รูปหลวงตาตื่นแล้วมั้งวันนี้
ตั้ง มันอยู่100 ปอนด์อ่ะ ขึ้นไง ขึ้นเลยลง อันนี้มันอยู่เท่าไหร่ มันจะเลย100อ่ะ
ก็มีอุปกรณ์นะคะ
ต้องตั้งให้คอมเอมันหยุดทำงาน
ถังลม
เอาเลยทำงานแล้วทำงานแล้ว ตั้ง ต้องคลายออกหรือเปล่า เอาทำงานแล้ว เอา อ่านว่า จะต้องดูเอาเองว่ามันหยุดทำงานตอนไหน หยุดแล้วปิดเลย
เออ
60
ตั้งไหม
เอา60แล้ว60 60 80 90 100แล้วจะเตลิดแล้ว ไปว่ะ
เอาไปก่อน ได้แล้วอะไรผมไปซื้ออะไรผมจับเทแล้ว
ปิด เดี๋ยวเอาไปอารมณ์ก่อน เอา เดี๋ยว40 ปอนด์ เอาเด้อ เองตั้งเองว่ะ ตั้งให้คอมเอมันหยุดอ่ะ
มีมุนหาได้แล้ว
หมุนหาว่ะ60
ตื่น
ยังไม่หยุด เออหยุดแล้วหยุดแล้ว เอาขึ้นอีกนิดนึง หมุนหมุนหมุนก็หมุนกลับไปคืนนิดนึง หมุนขึ้นอีกนิดนึง
นี่เรียบร้อยค่ะรถหลวงตาก็ ใส่แตรลมค่ะแตรลม
ให้มันทำงานอ่ะ ฮะ
วันนี้ก็
ตอนนี้
ใส่แตรลมให้หลวงตานะคะได้เลิกได้ยามจะ หลวงตาสั่งตั้งนานแล้วนี่เลยรถซิ่งหลวงตา สีน้ำเงินเหมือน
กินน้ำมันนะ
เราเลย
ไม่ขยันเติมน้ำมันขับนะ ไม่เร็วไงผมมูทำเปลี่ยนให้ใหม่เลย
เร็วมากเลย อย่างเร็วเลยเหรอ เอาตั้งขึ้นอีก
ขึ้นแล้วเลยยังไม่ทำงานเลย เอเย็นไหม
เอ
เฮ้ยแอร์เย็นไหม
เติมน้ำยาด้วยพี่เติมน้ำยาแอร์ด้วย
แอร์เย็นไหมแอร์เย็นไหม
เติมน้ำยาแอร์ด้วยนะ
เออทำงานแล้วทำงานแล้ว
มีสวิตช์แตรสามชาให้แล้วก็เคาะมือก็ได้นะแล้วแต่
ทำงานแล้ว60 70
นี่ค่ะ
80
ก็
90
จะเรียบร้อยแล้ว
100ไปเลยไหม ไปเลย ตัดแล้วใช่ไหม เออเอาประมาณนี้เลย เนี่ยประมาณนี้เลยไม่ทัน ทำงานยัง
ปวดหู
ยังอยู่หรอ ทำแล้ว
เออันนี้เอมทำงานแล้ว
เอ๊ะทำงานแล้ว เย็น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  เย็นแล้วเย็นแล้ว มาดูลมเร็วมากเลย ตัดยัง ตัดแล้วอ่ะทีนี้ลองปล่อยลมดูไม่ต้องบีบแต่ปล่อยลมปล่อยลม เออ พอพอพอ นี่ดูทำงานเร็วมากเลย เห็นไหม ขึ้นปืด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 เลย
ความเร็วเลย
โอ้
ตัดแล้ว
ตัดแล้ว
เออข้างในอุณหภูมิเย็นแล้วใช่ไหมถึงตัดเลย
เย็นแล้วเย็นแล้ว
เย็นแล้วเย็นแล้ว
ลองปล่อยลมให้หมดดูดิ อีก
อ่ะ test ค่ะ test ตอนนี้ก็
ก่อนทำงานแล้ว
กำลังเช็คนะคะ เช็คติดเรียบร้อยค่ะ
เอาปล่อย เอา
ได้ยินแล้วค่ะ ชัดแท้แรดชัดชา
ทำงานเลย พร้อมอยู่ หยุดเลยเอ๊ะมันมาดูมันปั่นลม ดูฝั่งนี้มันปั่นลม ปิด นี่นะครับเราจะให้มาดูนะครับว่าปั๊มลมคอมแอร์จะทำงานเร็วไหมเขาดูนะดูเกนะ อันนี้ผมจะเปิดสวิตช์แล้วนะเนี่ยสวิตช์สีแดงเปิดแล้วนะเนี่ยคอมทำงานแล้ว อันนี้ไม่ได้เร่งนะไม่ได้เร่งเครื่องนะ ดูขึ้นครับ ใช้คอมแอร์ทำงาน เป็นปั๊มลมนะครับอันนี้ไม่ได้เร่ง อันนี้ไม่ได้เร่ง อันนี้ผมจะเร่งเครื่องนะ เนี่ยเร่งเครื่องครับ ตัดแล้วนี่ตัดเป็นที่เรียบร้อยก็คือเกซื้อมาน้อยเกินครับก็น่าจะอยู่ประมาณ120นี่ครับ เรียบร้อย นี่ก็คอมแอร์นะครับโดยจัดเจ้านะครับ สนใจสอบถามได้นะครับคอมแอร์แล้วก็ระบบ แตรหลายๆอย่างอันนี้ก็ เวลานี้เราเปิดอยู่นี่เลย ถ้าเราเปิดอยู่นี่ก็ได้ นี่ก็แต่ลม นี่ก็ได้ นี่ครับ จบนะครับก็ ตอนนี้ก็คอมทำงานแล้ว เก็บงาน
เก็บงาน ตื่นหมดทั้งวัด อ่ะโอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ตั้งแต่เช้านี่ เรียบร้อยค่ะ
น่าจะประมาณ120อ่ะ
เอาเก็บงานเก็บอะไรไหม
เก็บงานเก็บงาน
เก็บงานเรียบร้อย อุ้ยเป็นอย่างไวเลยอ่ะ
มาโอเคค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะ
รถเกี่ยวนะครับพวกรถเกี่ยวพวกรถไถก็สามารถติดตั้งแบบนี้ได้นะครับ ใครสนใจนะครับ วันนี้เรามา ส่งมอบให้รถหลวงตานะครับ โดยไม่คิดค่าบริการ หวานเจี๊ยบ อยากออกกล้องกับเขาอีก ตูดสวยไหมว่า
สู้หน่อยไม่ได้ เซ็กซี่แล้ว
ถ่ายตั้งนาน
โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะ กับรถ สิ่งหลวงตาแก่นนะคะ วัดสุวรรณรัตน์โพธิยารามจ้า ก็ ทำบุญค่ะทำบุญให้หลวงตาหลวงตาอยากได้นะคะก็โอเคค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า FC ก็อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะคะ
ของพี่อันนี้
ไหนว่าเบอร์19 9อยู่ไหนที่เอาไป
ก็อะไร
ตายอ่ะ
ปลุตาเบอร์ เก็บของก่อน